จั๊กจี้เฮฮา กลับมาพบกับเรานะคะในช่วงจั๊กจี้เฮฮานะคะ อย่างที่เราเกริ่นไปแล้วนะว่ามันจะ
เป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยนะเพราะว่ารายการของเรานะคะเสิร์ฟความ
ใช่
สีบ exclusive แล้วก็ความเป็นแบบมืออาชีพมากเพราะว่าดูก่อนรู้ก่อนสำหรับรายการเรานะคะ
เราคะแล้ววันนี้นะคะก็ไม่ทำให้แฟนๆรายการของเราได้ผิดหวังเลยค่ะ เพราะเรานะคะได้ภาพหลุดมาค่ะ แบบว่าโอ้โหโชว์
ทางภาพปาปารัสซี่แล้วก็ภาพหลุดคนกำลังทำอะไรจุดจุดจุดไม่บอ่กไม่บอก
ใช่ ใช เขาบอกว่านะคะเป็นแบบ
อย่าบอกหมด
อ๋อ เป็นของพระเอกป้าหรือยังไงเขายังไงแล้วมีงานอีกงานหนึ่งงานอะไรคะของนี่
เป็นงานดีๆค่ะเป็นการตัดสินรอบประกวดของกระเทยหัวโปกเด็กค่ะ The One
ใช่ ทั้งงานและข่าวสีบนะคะจะเป็นพระเอกหรือเป็นนางเอกนะคะมีภาพหลุดอะไรนะคะติดตามได้ในช่วง
จักรจี้เฮฮา
จักจี้เฮฮา
งานเข้างานเข้าเต็มๆอีกแล้วเจ้าค่ะสำหรับพระเอกหล่อเนื้อหวานกรุบกริบอักษรย่อกอไก่ที่แจ้งเกิดมาจากซีรีส์ดังช่องฟรีทีวีเจอผู้ไม่ประสงค์ดีซะอย่างนั้นอยากจะคูบวงในใกล้ชิดทุกอนูกับซุปตาในดวงใจเลยถูกมือดีคิดไม่ซื่อตั้งกล้องแอบถ่ายขณะที่เจ้าตัวกำลังปฏิบัติภารกิจชิงช่องยิงกระต่ายที่ห้องน้ำสาธารณะณจุดนี้เลยเห็นโบนัสแท็กช้างน้อยดุกดิกฟุ้งฟิ้งของพระเอกกอไก่ไปแบบจริงอันจริงไม่ใช้สลิงไม่ใช้ stand-in อุ๊ยวายแต่งานนี้จะดูเต็มๆแบบไม่เซ็นเซอร์กลัวว่าลูกเด็กเล็กแดงจะหัวใจวายไปซะก่อนเดียนก็เลยขอเซ็นเซอร์ซะหน่อยแต่บอกเลยว่าฉบับเต็มของพ่อหนุ่มคนนี้เดียนเห็นแล้วมากกระจายสุดๆไปเลยค่ะ หักอกสาวๆทั้งประเทศอีกแล้วล่ะค่ะเมื่อปาปารัสซี่ตาดีจับสัญญาณเรดาร์ความหวานของหนุ่มไฮโซเป่าได้แบบขัดใจขัดใจขนาดกำลังตั้งโต๊ะดินเนอร์หวานแหววแต๋วจ๋ากับแฟนสาวแฟชั่นนิดาพลอยชวพรกลางห้างหรูเอ็มโพเทียงานนี้เมนูความหวานแทบไม่ต้องใส่น้ำตาลเพราะแค่เห็นความสวีทของคู่นี้แล้วจะต้องเชื่อว่าเขาหวานฝุดๆเลยค่ะ เดินทางมาถึงรอบตัดสินกันแล้วสำหรับเวทีแปลกแหวกแนวครั้งแรกของเมืองไทยกับเวที The One Meet Teen Beauty Queen 2015 เวทีประกวดสาวประเภท 2 วัยใสอายุ 15-18 ปีที่เปิดพื้นที่ให้น้องๆแสดงความสามารถและพัฒนาศักยภาพภายใต้แนวคิดเป็นตัวของตัวเองอย่างมีคุณภาพณโรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ซอยรางน้ำงานนี้ในที่สุดมงกุฎตกเป็นของสาวประเภท 2 วัย teenage น้องบิลลี่จากจังหวัดพัทลุงที่พกพาความสวยความคมเข้มครองใจคณะกรรมการและคุณทิพย์ธนาทิพย์เกตชาติทารอนผู้จัดการการประกวด The One ไปตามระเบียบเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีที่ไม่เหมือนใครเลยค่ะ
ค่ะในที่สุดก็โอเคนะคะค้นหามาเกือบ2 เดือนเนาะใช่ไหมคะก็ได้จนได้ และพี่ก็คิดว่ามันเหมาะสมที่สุดนะคะเพราะว่าคณะกรรมการ 13 ท่านก็เป็นผู้ตัดสินแล้วเราก็ให้ อยู่ตรงตัดสินตรงนั้นเลยในที่สุดก็ได้มา 3 คนก็ภูมิใจแทนนะคะแล้วก็ตื่นเต้นใช่ไหมแต่ก็เหนื่อยเนาะพี่หวังว่านะคะพวกเรา4 คนก็หวังว่าคงจะมีแต่ข่าวที่ดีอะค่ะแล้วก็มีแต่คนมาเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจนะคะพี่คิดว่า ยุติธรรมที่สุดแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะคณะกรรมการ 13 ท่านคุณวุฒิทั้งนั้นเลยนะคะก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากดีใจแทนคุณน้องๆทุกคน
โอ้โห บอกไปแล้วนะคะว่าช่วงจั๊กจี้เฮฮาของเรานะคะ มันจะแซ่บแซ่บแซ่บจริงๆ
เราก็รู้กันแล้วนะว่าอักษรย่อที่ว่านะคะมีภาพหลุดเป็นใครนะไม่ใบไม่บอกนะแต่คิดว่าคนดูน่าจะเก็ตนะ
ใช่ไม่บาย แต่อันนี้มันเป็นแค่อักษรย่อนะคะ อย่ามาจับผิดเดี๋ยวจะเอาทนายความอย่ามาฟ้องร้องรายการแล้วนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเป็น
เราก็ได้มาอีกทีหนึ่ง
ของเขาจริงใช
มีค่ นส่งตรงแฟนรายการส่งภาพโปรเปลือยมาให้เราดูนะ
ใช่ ใช่ แล้วเขาบอกว่าเป็นอักษรย่อคนนี้เราก็เอาไปเผื่อแผ่ค่ะว่ามันใช่หรือไม่ใช่ ให้แฟนๆช่วยดูด้วยค่ะ ช่วยแบบจับผิดว่ามันใช่จริงหรือเปล่า
แต่ว่าถ้าเกิดมีแบบว่าเวอร์ชั่นเต็มนะส่งมาหลังไมค์ได้พิธีกรสองคนก็อยากจะดูบ้างเลยบ้าง
ใช่ค่ะ อยากจะเห็น ว่ามันจะอร่ามฉ่ามขนาดไหน โอ้โห
แล้วก็อีกคู่หนึ่งที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเขาได้นะเปิดไปมานานแล้วแต่เพิ่งจะมีภาพปาราซี่ออกมาได้ชมกันก็คือน้องเป๋านะที่จบไปกับละครนะเพื่อนรักพริษยาดังมาก
ใช่ที่แบบว่าดังมาก เป็นแบบว่าตอนนี้เป็นไอดอล เป็นแบบว่าใครก็อยากได้น้องเป๋า
แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นที่ชนะ
กับไฮโซสาว
ซีหัวใจไปก็คือไฮโซสาวพลอยชวพร
แล้วก็มีแล้วรวมถึงงานใช่ไหมคะ The One เนอะก็ให้มีทั้งเรื่องราวดีๆข่าวแซ่บๆนะคะนำมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ดูในช่วงจั๊กจี้เฮฮาค่ะ แต่ช่วงหน้านะคะ ความแซ่บก็ไม่แพ้2ช่วงที่ผ่านมานะคะ เพราะมันแซ่บแซ่บแซ่บแล้วก็สนุกสนานค่ะ จะแซ่บสนุกสนานจะเวอร์วังอลังการขนาดไหนติดตาม
ติดตามได้ในช่วงจุกจิกติดกอง
จิกติดกอ ง จุกจิกติดกอง